กองกำกับ24 กอง24
ตามระเบียบพัก รอทีมกบยังไม่มาครับ
การท่านรองได้ดำเนินการเปิดให้ข้าราชการและก็บุคคลภายนอกเข้าพักนะครับ บ้านทั้งสิ้นทั้งหมด ด้านฝั่งของอู่ทหารเรือนะครับ จะจุคนได้ทั้งหมด 50 คนนะครับค่าที่พักก็คือละ 4,000 บาท ส่วนใหญ่จะเป็น บริเวณด้านเนินด้านหลังบ่อเต่านะครับ เป็นห้องแถว ซึ่งก็จุคนได้ ห้อง นะครับบ้านหลังนี้ก็หลังใหญ่ก็จุได้ 4 คน ราคาค่าเช่าก็
ถ้าเราทำเนี้ยไม่มีปัญหาครับ เพราะแค่แอบก็มันต่อเนี่ยถือว่า
ผมว่าน่าจะเอามาจากศูนย์
แล้วยังไงมันไม่มีทางหมด
เพราะว่า
เจาะลากจนล้มแล้ว กินมาเรื่อยนะครับ
เนี่ยช่อง อันนี้กลายเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าน้ำลงปุ๊บเนี่ยมันจะมีขยะมาจาก ที่สมุยนะครับ เนี่ย
เราจะมีการสร้างไอ้รั้ว รอกันแล้วกันนะเดี๋ยวคนมา
อันนี้คือหญ้าป่าหญ้าแฝก
ยาแฝก
ที่มันรั่วนะ ด้านหน้านี้มันจะ
ตามสบาย บ้ายืน
การสโมสรริมชลรวีขอรายงานบัญชีพล องค์กอง 32 จำหน่าย 5 องค์สังกัด 27
มีปัญหาเลิกดึกไหม โมง ปกติกี่โมง นะ
4 ทุ่ม
ส่วนใหญ่ผมคิดว่าเอานี้มันติดแอร์แล้วเนี่ยแอร์พอพูดถึงที่นู่นเลยนะที่ตรง
เป็นทางสูง
ทั้งวันก็2 วัน ของฝั่งที่4 โมงเย็น แต่แล้วปิดตั้ง6 โมงถึง4 ทุ่ม
การกิจการ ขอรายงานบัญชีคน องค์กำกับ 19 จำหน่าย 3 องค์กร 16
ตามระเบียบพัก มีกี่คนเจ้าที่
ปรับปรุงไปทั้งการ
ใส่ นั่นแหละที่บ้านอะไรที่หน้าบ้านเนี่ย ก็ตอนนี้เริ่มจะทยอยเปลี่ยนครับ
ไม่มีครับ แล้วก็ผมมีโครงการ เรียนผู้การกรมเรียบร้อยก็จะสอบแผนในการต่อตัวไป ที่เป็นระดับ
ปัญหาพวกลอยคาน
เดิมที่รื้อครับแล้วก็ เอามาทำเป็น ในอย่าง ก็ตอนนี้หน้าหนาวพระอาทิตย์จะตกช่องนี้เป็น ช่องนี้ 30 ปีขึ้น
เราจะไปคลาสสิก
ได้ครับ สวยมากเลย
ตั้งชื่อ
ด้าน
ด้าน
หน้า
เหมือนกันก็แต่ว่า ช่วย ไม่มี เขียนไว้ช่วย ตอนนี้จองอะไรจะใช้แบบ บ้าน